K-pop music non-stop.
เรียงความวันแม่ ชื่อเรื่อง แม่ คำว่าแม่เป็นคำนิยามสั้นๆ แต่ความหมายนั้นมากมายลึกซึ้งเกินจะพรรณนา แม่เป็นผู้ที่มีบุญเหลือล้น แม่เปรียบประดุจดาวที่คอยส่องแสงเจิดจ้า คอยนำพาลูกน้อย แม่เปรียบประดุจครูคนแรกที่คอยอบรมสั่งสอนให้ได้ดี แม่เปรียบดังนางฟ้าที่สูงส่งในใจฉัน วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งใช้สรรพนามเรียกตนเองว่าแม่ แม่ได้ให้กำเนิดชีวิตน้อยๆ ได้ลืมตาดูโลก 9 เดือนที่แม่ปกป้องกับ1วันที่แม่ต้องเจ็บปวด มีใครรู้บ้างว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเรียกว่าแม่ จะต้องเจ็บปวดแค่ไหน วันที่หนูเกิดเป็นวันที่แม่เจ็บ แต่กลับกลายเป็นวันที่แม่มีความสุขที่สุด เมื่อได้เห็นแววตาอันใสซื่อบริสุทธิ์ของลูกน้อย ถึงวันนี้เป็นวันที่แม่เจ็บที่สุดในชีวิต แต่เป็นวันที่ประเสริฐของอีกหนึ่งชีวิต แต่ลูกบางคนอาจจะไม่นึกถึงวันนี้มากนัก มีใครรู้บ้างว่าชีวิตแลกด้วยชีวิต เมื่อเราเกิดมาบนโลกใบนี้ แม่ก็คือผู้หญิงคนแรกที่คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ แม่ได้ให้การศึกษาเท่าที่จะทำได้ แม่ให้เราทุกอย่างที่เราต้องการ แม่ไม่เคยมีคำว่าไม่หรือไม่ให้กับลูก บางครั้งที่แม่ดุ แม่ทำไป ก็มันเกิดจากความรัก ความผูกพัน และความห่วงใย ที่แม่คนหนึ่งจะมีให้ แม่ทุกคนอยากให้ลูกเติบโตเป็นคนดี ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่ เป็นดังแก้วตาดวงใจ แม่คอยเป็นกำลังใจให้ และคอยให้ความสำเร็จของลูก ว่าลูกจะประสบความสำเร็จในภายหน้า เป็นคนดีของแม่ เป็นคนดีของสังคม และเป็นคนดีของประเทศชาติ เราได้เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต เราเคยทำให้แม่มีความสุขบ้างหรือยัง สำหรับลูกบางคน เขาไม่มีโอกาสที่จะตอบแทนพระคุณแม่ สำหรับลูกที่มีโอกาส ควรรีบทดแทนพระคุณของแม่เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ในฐานะที่ฉันเป็นลูกคนหนึ่ง ฉันจะตอบแทนพระคุณของแม่ให้สมกับที่แม่รัก และฉันจะรักแม่ตลอดไป วันนี้ คุณตอบแทนคุณของแม่คุณหรือยัง ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ จึงมักจะโดนทำร้ายและข่มเหงอยู่เสมอ ทุกๆ1 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยแล้ว มีผู้หญิงถูกทำร้ายมากกว่า 3 คน ยังมีความจริงที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ อาจจะมีมากกว่านั้นที่โดนทำร้าย หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณ มาร่วมรณรงค์หยุดความรุนแรงนี้กันนะคะ